จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับโรงพยาบาลทุกแห่งและเครือข่ายหน่วยบริการสุขภาพจังหวัดชัยภูมิร่วมจัดกิจกรรม Kick Off โครงการของขวัญปีใหม่ 2566 ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย จังหวัดชัยภูมิโดยมีคณะแพทย์และบุคลากรสาธารณสุข อสม.ผู้นำชุมชนแกนนำชมรมผู้สูงอายุภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนและผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 500 คน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่โรงพยาบาลหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินายเกษมสุข กันชัยภูมิรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมินายแพทย์สุกิจ พรหมรับ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมินายแพทย์พุทธา สมัชชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงนายสมชาย จริยานันทกุล รองนายกสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ หัวหน้าส่วนราชการสาธารณสุขอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลหนองบัวแดงพร้อมด้วยผู้นำชุมชนอสม.อำเภอหนองบัวแดงให้การต้อนรับ นายสรวัฒน์สัมมลีในอำเภอหนองบัวแดงประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการของขวัญปีใหม่ 2566 ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทยจังหวัดชัยภูมิ กล่าวว่าโดยกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายการส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดีของประชาชนทุกกลุ่มวัยผ่านโครงการของขวัญปีใหม่ 2566 ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทยเพื่อส่งเสริมสุขภาพเพิ่มความสุขให้ผู้สูงอายุมีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพช่วยสนับสนุนให้ครอบครัวมีพลังในการดำเนินชีวิตเกิดความเข้มแข็งทางสุขภาพซึ่งถือเป็นต้นทุนในการสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจของประเทศนำไปสู่เป้าหมายประชาชนแข็งแรงเศรษฐกิจไทยเข้มแข็งเพื่อขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพผู้สูงอายุให้ได้รับการดูแลเป็นระบบและทั่วถึงรวมถึงส่งเสริมให้ผู้สูงวัยแข็งแรงโดยครอบครัวและชุมชนได้รับการคัดกรองสุขภาพสนับสนุนแว่นตาฟันเทียมผ้าอ้อมผู้ใหญ่โดยโรงพยาบาลหนองบัวแดงจัดเต็มสวัสดิการผู้สูงวัยของขวัญปีใหม่ 2566 โดยนายแพทย์พุทธาสมชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงพร้อมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลหนองบัวแดงได้นำคณะออกเยี่ยมมอบของขวัญปีใหม่แก่ผู้สูงวัยติดเตียงนำร่องจำนวน 5 รายในพื้นที่ของตำบลหนองบัวแดงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้สูงอายุตามโครงการมอบของขวัญปีใหม่ 2566 ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทยของจังหวัดชัยภูมิ ในส่วนของจังหวัดชัยภูมิในปี 2566 ซึ่งเป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย ทุกหน่วยบริการได้ร่วมใจดูแลพ่อแม่ผู้สูงวัยในหน่วยบริการและในชุมชน ซึ่งมีผู้สูงอายุทั้งหมด 193,624 คน อายุ100 ปีขึ้นไป 62 คน ประเภทหนึ่งแข็งแรง ติดสังคม 183,452 คน คิดเป็น 95% ประเภทที่ 2 ติดบ้าน จำนวน 8,141 คน คิดเป็น 4% ประเภทที่ 3 ถึงประเภทที่ 4 ประเภทติดเตียงจำนวน 2,031 คน คิดเป็น 1% News24 วรากรแชร์ภูมิภาพข่าว ราชทิพย์ศรีรายงาน